สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมศักดาค้าที่ดินนะครับ วันนี้มาเสนอขายที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าผมนี่นะครับเนื้อที่ก็คือ ห้าสิบ ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าบอกง่ายๆคือห่างจากห้างแม็คโครฉะเชิงเทราเนี่ยประมาณสัก สี่ กิโลนะครับ ตรงเนี้ยก็มี ถนนสาธารณะตรงนี้เป็นถนน ลาดยางนะครับ ทั้งเส้นนะครับผ่านข้างหน้านะครับ แล้วก็ไฟฟ้าประปาพร้อมครับที่ถมแล้วนะครับ นะครับหน้ากว้างปลูกบ้านได้กำลังดีเลยนะครับตรงนี้ผมมีทั้งหมดแปดแปลงนะครับ ไล่ไปถึงสุดตรงนู้นเลยนะครับนะ มีแปดแปลงตอนนี้ขายไปแล้วเจ็ดแปลงนะครับเหลือแปลงสุดท้ายก็คือแปลงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เขาปลูกบ้านไปห้าหลังแล้วนะครับเนี่ยครับ นะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับครุฑแดงพร้อมโอนชื่อผมเองนะครับนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับตรงนี้เพิ่งเพิ่งจะถมปรับเพิ่มไปนะครับ ก็จะมี ฝุ่นนิดนึงนะครับ นะครับ ของเดิมเนี่ยผมถมไว้ประมาณสามปีแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เพิ่งจะมาปรับเพิ่มไปอีกสิบคันนะครับนะครับปลูกบ้านได้เลยครับบรรยากาศดีครับเนี่ยครับเดี๋ยวเดินมาดูนะครับด้านใน ถมสูงกว่าถนนนะครับตรงนี้ก็ น่าอยู่ครับลมเย็นด้านหลังเป็นท้องอ่าเป็นน้ำนะครับ เป็นบ่อปลานะครับนะครับบรรยากาศดีครับลมเย็นมากนะครับเนี่ยครับ มีเพื่อนบ้านมีบ้านคนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีบ้านคนนะครับ และที่ผมอ่าด้านนู้นจะเป็น ที่มองตรงไปตรงนั้นจะเป็นอ่าร้านค้านะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับนะครับ หน้ากว้างครับสิบสองเมตรลึกสิบเจ็ดเมตรปลูกบ้านสวยๆเลยนะครับนะครับ นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ่อปลาเหมือนกันนะครับลมเย็นตลอดทั้งปีครับตรงนี้นะครับ แล้วก็แปลงเนี่ยอยู่ห่างจากถนนสุวินทวงศ์นะครับ อ่ามีนบุรีหนองจอกนะครับเส้น ที่จะไปกรุงเทพทางมีนบุรีเนี่ยก็ ห่างจากถนนตรงนั้นก็ประมาณสี่กิโลนะครับนะครับ มีเพื่อนบ้านตรงนี้ก็ห้าหลังติดกันนะครับที่ผมขายไปนะครับ ตอนนี้ก็ว่างแปลงนี้นะครับเนี่ยครับ ที่ติดป้ายนะครับ เข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็น ศูนย์การเรียนรู้ของตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นะครับตรงนี้บรรยากาศดีน่าปลูกบ้านครับอยู่ห่างจากห้างแม็คโครฉะเชิงเทราสี่กิโลแล้วก็ห่างจากบริษัทไมโครชิปนะครับเป็นบริษัทดังของแปดริ้วเนี่ยประมาณสัก สามกิโลได้นะครับเนี่ยครับจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ร่มรื่นนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ผมเปิดขายนะครับบอกราคาเออลืมบอกเลยนะครับเปิดขายที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เนื้อที่ห้าสิบตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนชื่อผมเองนะครับเนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีเนี่ยครับเพื่อนบ้าน ตอนนี้ผมมาถ่ายก็ประมาณสักสามโมงนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ย บ้านคนแล้วตรงนี้ ที่มอเตอร์ไซค์จอดนะครับ ถัดไปร้อยเมตรก็จะเป็นอ่า ร้านขายของชำนะครับเนี่ย ตรงนี้เพื่อนบ้านดีนะครับเพื่อนบ้านดีมากนะครับ แล้วก็รอบๆบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบ อ่ามีท้องนานะครับ มีท้องนามีเลี้ยงปลานะครับ นะครับ โดยรอบเนี่ย ที่สวยอย่างเงี้ยนะ ถมสูงกว่าถนนประมาณสัก อ่ายี่สิบเซนได้นะครับ นะครับ หมุดเขตก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าเมื่อกี้เพิ่งจะ ครอบไว้นะครับเพราะว่า เพิ่งจะปรับดินไปสิบคันรถนะครับเมื่อกี้ ปรับเพิ่มให้มัน สวยแล้วก็เป็นการเคลียร์หญ้าด้วยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เอ่อลืมให้ดูหมุดนะเดี๋ยวมาดูหมุดก่อนครับ อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดินรังวัดเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ หมุดที่ดินตรงนี้นะครับโอเค อีกเสาหนึ่งก็อยู่ติดรั้วนะครับเนี่ย ด้านนี้นะครับ สุดตรงนี้สุดบ้านนะครับที่มีกำแพงเหมือนกัน ส่วนอีกเสาหนึ่งก็อยู่ตรงที่เสาไฟฟ้านะครับนะครับ สี่ต้นพอดีอยู่ครบนะครับ โอเคนะครับใครสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้านะครับ ที่ดินพร้อมโอนพร้อมปลูกบ้านนะครับใคร จะยื่นกู้พร้อมปลูกบ้านก็ มีสินเชื่อมีบริษัทสร้างบ้านแนะนำให้นะครับ แล้วก็การแปลงนี้น่าอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคน